วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ผมแอบรักเพื่อน แต่ผมไม่กล้าบอกเขา มันทำให้ผมไม่ได้อยู่ข้างเขา มันทำให้ผมต้องเสียเขาไป จนมาถึงตอนนี้เนี่ย ผมตัดสินใจแล้วว่าถ้าผมรู้สึกดีกับใครสักคนจริงๆเนี่ย ผมต้องบอก ผมจะไม่ยอมพลาดอีกแล้ว
คุณหมายถึงผิงเหรอ
ครับ
แต่ คุณไม่เคยบอกผิงนี่ ว่าคุณรักเขา
ผมแอบรักผิงมาตลอด
แต่เมย์รู้มาว่า ผิงเขาเป็นคนอ้วน อ้วนมากด้วย เขาก็ไม่ใช่คนสวยไม่ใช่เหรอคะ
สำหรับผมนะครับ อ้วนไม่อ้วนสวยไม่สวย มันไม่ได้เกี่ยวเลย แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุด และผิงมีมันก็คือจิตใจที่อ่อนโยน อ่อนโยนกับทุกคน แม้กระทั่งกับคนที่ต่ำต้อยกว่าอย่างผม ซึ่ง ผมรู้สึกได้ว่าคุณก็เป็นอย่างนั้น
ทั้งหัวใจแล้วเธอก็จะเห็น ว่าใจดวงนี้มันบอบช้ำโดนกระทำจนไม่มีวันเหมือนเก่ามันเป็นแผล และอ่อนแอ จนไม่มีทางกู้คืนมาให้ได้อย่างเดิม ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉันมันไม่คู่ควรจะได้รักใครไม่ดีพอจะยืนข้างเธอคนนั้นที่เธอเคยรักโลกนี้ไม่มีอีกแล้วเหลือเพียงตัวฉันที่ไม่มีวันได้รักเธอ เข้าใจสักเธอว่ามันคือรักที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนวั เก่า
ขอบคุณนะโช
ขอบคุณนะโช
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณ
ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉันมันไม่คู่ควรจะได้รักใคร ไม่ดีพอจะยืนข้างเธอคนนั้นที่เธอเคยรักโลกนี้ไม่มีอีกแล้วเหลือเพียงตัวฉันที่ไม่มีวันได้รักเธอ เข้าใจสักเธอว่ามันคือรักที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนวันเก่า มันไม่มีทางเหมือนวันเก่า ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉันมันไม่คู่ควรจะได้
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป วันดี หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยครับ
เหมือนวันเก่า